โอ้ย พัสดุมาแล้ว พัสดุมาแล้ว ไผสั่งของ เอื้อยหลิงบ่สั่ง
แม่
ฮะ
แม่
ไผสั่งของนี่
เฮาเอื้อยเฮาแหละ
ตีกลับได้บ่นี่ บ่ สั่งมาแล้ว แล้วตีกลับได้บ่ แคนเซิลได้บ่ บ่เอาได้บ่
ได้
ฮะ บ่เอาได้บ่ บ่ได้ สั่งแล้วแล้วบ่ได้เนาะฮะ สบายดีป้าลุงเร็ว อ่ะ เงยขึ้น เงยขึ้น ตื่นมาเขาจับยัดใส่แก๊ส เขาเมื่อยอุ้ม สบายดีป้าลุง คุณตาคุณยาย พ่อตู้แม่ตู้เอ้ย สบายดีเด้อ เมิดสู่คู่สู่คน สบายดียามเช้ายามสวย ตื่นแต่ก่อนหมู่ ปลุกหมู่เหิกๆ เมื่อคืนนี่นอนไวพี่น้อง ก็ถือว่าไวอยู่นะ 9 โมงปลายๆ 3 ทุ่มกว่าๆ แล้วตื่นมาตั้งแต่ 6 โมง 6 โมงหรือ 5 โมงนี่แหละ แม่ลิงเบิ่งนาฬิกาคร่าวๆ ว่าเบิ่งจักโมง มันก็ตื่นแต่เช้าแท้ ตื่นก่อนหมู่อีก เมื่อยเนาะ สลบสไล พากันสลบสไลแต่ละมื้อ
ขับรถขับลา
ขายของมาก็เมื่อยแล้ว มายังมากัดกันกับลูกอีก เฮ้ย พัสดุอีหยังอันนี้นะ พัสดุอีหยัง มันคือเป็นตาซังเป็นตาแพงแท้ อันนี้นะ อ่ะ เงยขึ้น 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 เออ พังๆ เฮาเว้ากันแนวใดเมื่อคืนนี่นะ บุญ เฮาเว้ากันแนวใดเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ เว้าว่าบุญ อยู่เฮือนกับแม่ใหญ่เด้อ อีแม่สิไปขายของ จื่อได้อยู่บ่ จื่อได้อยู่ เงยขึ้น จื่อได้อยู่บ่ เงยขึ้น จื่อได้อยู่บ่ เฮ้อ สิมาเฮ้อได้ อ่ะ เงยขึ้น เงยขึ้น เงยขึ้นเร็วๆ มาเว้ากันนี่เฮานี่ มาเคลียร์กันก่อน อย่าไห้เด้อ แม่ไปแล้วอย่าไห้เด้อ บุญเอ้ย อีแม่สิไปขายน้ำแล้วได้ แม่เกียมแล้วแหละ เกียมเครื่องเกียมของแล้วแหละได้นี่
กินก่อนได้ไหม
เออ ไข่มุกนี่แม่ใหญ่ต้มน้อยบ่จักว่า พังเบิ่งมื้ออื่น จักว่าได้ต้มสองถุง มื้อนี้แม่ลิงเกียมน้ำหลายเป็นพิเศษพี่น้อง มื้อวานนี่เหลือใจแฮง เหลือใจว่าสิบ่ได้ เด็กน้อยสิบ่หลาย บ่ได้ เพิ่นว่าโฮมบ้าน แต่มื้อนี้น่ะสิบ่หลาย เป็นบ้านเป็นบ้านลงมา แต่ว่ามันก็เมิดมื้อ มันก็เตะเมิดมื้อ โฮงเฮียนประถม แม่ลิงก็เลยเกียม หากะแล้วพี่น้องเอ้ย กับเฒ่าแม่ เกียมหากะแล้ว สิไปขาย อันนี้คือลูกຊີ້ນ อ้าว ขอให้หมดแດ່เด้อมื้อนี้เด้อ ลูกຊີ້ນ ประมาณ 10 โลนี่แหละพี่น้อง กับเป๊ปซี่ ไปเอาเป๊ปซี่มาใหม่ คันเป๊ปซี่แก้วแบบนี้ไผก็กิน ของไทยแฮ่งแซ่บเขาว่า แต่ว่าคันเป็นของไทยมาบ้านเฮามันก็ต้องขาย 30 บาทแหละ เพราะว่าอยู่ไทยเขาขายเขาก็ 25 บาทแหละ อันนี้กาแฟ โอวัลติน ชานม ชาเขียว นมเย็น นมชมพูนั่นแหละ แล้วก็เฉาก๊วย ขนอกขนมพี่น้อง มื้อวานนี้แม่ลิงก็ไปซื้อมาใหม่ เพราะว่าเทื่อเด็กน้อยมันเตะเมื่อยแล้วมันหิว หิวเขาก็อยาก คือมื้อวานนี้นะ เตะบานขึ้นมาแล้ว แล้วมาหาน้ำ น้ำแข็งแม่ลิงก็หมด มื้อวานนี้กล่องโฟมเหี่ย ลิงเบิ่งแหน่เด้อ บ่มีเบิ่ง บัดแล้วออกไปนำ เพราะว่าบ่เห็น เก็บน่ะก็ไวแท้ๆ กล่องโฟมน้อยเด้ ไคแต่ของบ่หลายนะหั่นนะ เหลือสองสามขวด แต่ก็หมดไปแล้วหา ทุนนะหา ปะลิงเฮาปะ เตรียมโต อย่ามาสวย ลิงเอาถุงยางอันนี้มาแน่นี่ 6 คูณ 14 มาแน่นี่ เป็นมัดนะหั่นนะ ตัวแม่เอามานะ เมื่อวานนี่ฟ้าวแน่พี่น้อง ฟ้าวอยากไปซื้อของฮ้านส่ง เพราะว่าเขาปิดไวเด้ 6 โมงเขาก็ปิดละ แม่ลิงขึ้นมาแล้วก็ 5 โมงกว่า เพื่อสิค่อยขึ้นมาฮอดเฮือน เออ เอามา เอามา สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลง สบายดียามค่ำๆ พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คน แม่ลิงกลับมาแต่ขายน้ำแล้วพี่น้อง เฒ่าแม่กำลังเก็บเมี้ยน กำลังเก็บเมี้ยนเก็บหยัง มาแต่ขายงานเตะบานเขาพี่น้อง ยังหลายมื้ออยู่เพื่อสิเซาเตะ จนฮอด 25 พู้น สงสัยมีบุญนี่บ่ได้ไปหาหมอตามนัดดอก ยันเลยอยู่ เพราะว่าสิไปขายน้ำก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเด็กน้อยเตะบาน แล้วมันพอได้ขาย เพราะว่าเฮาไปจึ้งขายเด้พี่น้อง บ่ได้เลาะหลายบ้าน นี่แหละเพิ่นว่าน้ำขึ้นฟ้าวตัก ກໍເລີຍວ່າຊິໄປຈຶ່ງຂາຍ ໄປເລີຍນັດເອົາ. ແມ່ລິງຊິກຳລັງຊິຊົງນ້ຳໄວ້ ເຮັດນ້ຳໄວ້ ຊົງນ້ຳໄວ້. ມີບຸນກະຈັກເຮັດຫຍັງບໍ່ລຸງພຸງຜົວພຸ້ນ.
ໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ບ່ອນຢູ່ຫຼືຂະຫຍະເນາະ ບໍ່ ບ່ອນຢູ່ຫຼືຂະຫຍະອັນນີ້ນະ. ຢູ່ລົມລະລົມໄປບໍ່? <laughs> ນັ່ງບໍ່ເປັນ ເຂົາເມື່ອຍເອົາ ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ ເຂົາໃສ່ແກັດໄວ້. ນີ້ເປັນແນວໃດ? ເປັນແນວໃດ? ຮະ? ເປັນແນວໃດ ເຂົາໃສ່ແກັດໄວ້? ອີແມ່ມາແຕ່ຂາຍນ້ຳແລ້ວໃດ໋. ອີແມ່ມາແລ້ວແຕ່ຂາຍນ້ຳນະ. ບັກຫຳໄຫ້ຢູ່ ເຮົາສັນຍາກັນແນວໃດ? ສັນຍາວ່າບັກຫຳຢູ່ເຮືອນກັບແມ່ໃຫຍ່ ແມ່ຊິໄປຂາຍນ້ຳບໍ? ບັກຫຳໄຫ້ຢູ່ລູກ. ໂອ້ຍ ມາເກັ່ງແທ້ ໄຫ້ກໍບໍ່ໄຫ້ ພຸ້ນຢູ່ໃນແກັດ ຢູ່ໃນແກັດໃນລັງ. ຄືມາເກັ່ງແທ້. ເອີລິງມາແລ້ວກໍແລ່ນໃສ່ໂທລະສັບໂລດ. ເອີລິງ ມ້ຽນເຮືອນຕິລະ ອາບນ້ຳ ພຸ້ນເກັບຜ້າຫົ່ມ.
ອາບຢູ່ແລ້ວ.
ອາບແລ້ວໄດ໋ ຫາກໍມາແຕ່ຂາຍນ້ຳນຳແມ່ນີ້. ອ້າວໂຢ
ໄປບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຫຍັງດອກ.
ມາແຕ່ຂາຍນ້ຳນຳແມ່ ວ່າຊິວ່າອາບແລ້ວເດ້. ເຈົ້າຊິມາຂຶ້ນສຽງໃສ່ຂ້ອຍເດີ. ປ່ຽນໃໝ່ເດີນິໄສນະ. ຄູບໍ່ໄດ້ສອນບໍ່ໄປໂຮງຮຽນນະ ເນາະ ມີບຸນ. ບຸນມີມີບຸນ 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 ຈະເອ ອາ ຈະເອ ຈະເອ ຂ້ອຍຢູ່ເຮືອນໝົດມື້ໄດ໋ ມື້ນີ້ນັ້ນ. ມື້ອື່ນນີ້ອີ່ແມ່ຊິໄປປະແຕ່ເຊົ້າໆໂລດ. ມື້ນີ້ໄປສວຍພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຮອດລະ 10 ໂມງ. ມື້ອື່ນນີ້ຊິໄປແຕ່ເຊົ້າ ມີບຸນໄຫ້ນຳກໍຊິບໍ່ສົນ ລູກໄຫ້ນຳກົ້ນກໍຊິບໍ່ຫຼຽວເບິ່ງ ຊິພາໄປຂາຍນ້ຳເນາະ ມີບຸນ. ມາເກັບລິງລິງ ເກັບລິງລິງ ປາໂທລະສັບນະລູກ ເກັບສາກ່ອນ ອາບນ້ຳສາກ່ອນ ຈັ່ງຫຼິ້ນ ນອນກໍຈັ່ງເບິ່ງ. ຈັກໜ້ອຍເບິ່ງກາຕູນໄດ້ຫາ ບໍ່ໃຫ້ເບິ່ງກາຕູນໄດ້ມື້ແລງນີ້. ເມື່ອຍແຮງບໍ່? ເມື່ອຍກິນຫັ້ນຕິ ຈົນບໍ່ກິນເຂົ້າທ່ຽງ. ແຕ່ກີ້ນະຫິວເຂົ້າ ບາດນີ້ຈັກກິນຫຍັງ ຈັກໄດ້ເງິນໄປຊື້ຫຍັງບໍ່ຮູ້. ບໍ່ອຶດແຕ່ແນວກິນ ຈົກກິນ ຈົກກິນ ຈັກໄປຊື້ຫຍັງແດ່?
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ລັກ.
ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ ສະແດງວ່າແຕ່ກີ້ນະລັກ. ແງະ
ບໍ່ໄດ້ລັກ ລັກນ້ຳແມ່ຕ່າງຫາກ ລາວລັກໄປກິນສອງຂວດ.
ໂອ້ ລັກໄປກິນສອງຂວດ ພຸ້ນ
ເບິ່ງ
ພຸ້ນ ປາດ ໂອ້ຍ ຊິຕິດແດງຊະແລ້ວເນາະ. ມາເປີດພຸງໃຫ້ເບິ່ງ. ເຮີ້ຍ ເອີລິງນະລັກນ້ຳແມ່ໄປກິນສອງຂວດ ໄປມີບຸນພັດໄດ້ກິນຫຍັງຢູ່ເຮືອນນະ.
ແນ່ ມີບຸນກໍໄດ້ກິນຊອງຄືກັນ. ກໍດຽວວ່າມີແຕ່ເອື້ອຍລິງກິນແລ້ວໃຫ້ເອື້ອຍລິງເດ້ນີ້ເນາະ. ມີບຸນກໍໄດ້ກິນຄືກັນ.
ໃຫ້ສອງຄົນໂລດ.
ບໍ່ໃຫ້ແພງ. ໃຜບໍ່ແພງ ໃຜບໍ່ແຂງແມ່ຂັນແພງ. ຄະແນນລິງນະໃຊ້ໃຫ້ໄດ້ຍ້ອນ ໃຊ້ໃຫ້ໄດ້ວຽກ. ໂອເຄ ຮະ?
แม่เขาเปิดสีบ่
ເລື່ອງຂອງເຂົາແຫຼະ ເຂົາຢາກເປີດຫຍັງກໍເລື່ອງຂອງເຂົາແຫຼະ. ຍິນຢູ່ບອກນະ ໃຊ້ໄດ້ວຽກ ຄັນຢາກນະ. ຍິນຢູ່ ໃຊ້ໄດ້ວຽກ ຢາກຫຍັງກໍໄດ້ກິນ. ມີນາ ມາເວົ້ານຳນີ້ນະ ຊິເວົ້ານຳນີ້. ຢາກຫຍັງກໍໄດ້ກິນ.
ແມ່ນ.
ຄັນໄດ້ວຽກນະ ຄັນບໍ່ໄດ້ວຽກເດ້?
ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ນັ້ນ ເຮັດດີໆ ເຮັດດີໆ ເຮັດດີໆ. ເອົາ ພອນ ພອນ ເຂົາຊິພອນອັນໃດ ບຸນບ້ານເຂົາຊິພອນອັນໃດ? ຮະ?
ນີ້ແມ່
ມືເດ້ ມື. ແນວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ໃສ່ຊຸດແມ່ບອນຊື້ໃຫ້ຫັ້ນເດີ. ແມ່ບອນຊື້ໃຫ້ຫຼືໃຜຊື້ໃຫ້?
ເຫຍກເຫຍກ.
ເຮັດດີໆຢູ່ ຫຍວກໆ.
ເຫຍກເຫຍກ.
ເອົາມືນີ້. ແມ່ບອນຊື້ໃຫ້ຫຼືໃຜຊື້ໃຫ້ ເວົ້າເບິ່ງດູ.
ແມ່ບອນ.
ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນພໍ່ລິງບໍ່?
ພໍ່ເຮົາກໍເອົາເງິນ ເອົາເງິນໄປຂີ່ເບີເທເດີ ດອງ ດອງ ດອງ.
ລິງມີພໍ່ຢູ່ບໍ່?
ມີ.
ມີພໍ່ຢູ່.
ທ່ຽວ.
ເປັນຫຍັງ? ລິງມີພໍ່ຢູ່ ຫາລາຍໄປແລ້ວບໍ່ຕອບ. ບຸນ ຫື ບຸນ ບຸນ ຫື. ມານີ້ກໍຂໍລາເດີປ້າລຸງ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງມີບຸນແດ່ເດີ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ຄຸນຕາຄຸນຍາຍ ພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ ໄປແລ້ວເດີ ບາຍບາຍ ບາຍ ເອົາບາຍບາຍລູກ ເອົາບາຍບາຍ ໂອ້ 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 ບາຍ ເອີຍ.
ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ.